สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะนำเสนอผลการแข่งขันแบดมินตันโยเน็กซันไลท์อินเดียโอเพ่น 2026 รายการเวิลด์ทัวร์ระดับซูเปอร์ 750 ชิงเงินรางวัลรวม 950,000 เหรียญสหรัฐ วันนี้เป็นการแข่งขันกันในรอบ 16 คน และรอบ 16 คู่สุดท้าย เริ่มจากประเภทหญิงเดี่ยว ครีม บุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์ มืออันดับ 16 ของโลก ลงทำการแข่งขันกับเฉินยู่เฟย มืออันดับ 4 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 4 ของรายการจากประเทศจีน ซึ่งทั้งคู่ก็เจอกันในรายการที่มาเลเซีย ผลการแข่งขันครีมบุษนันท์แพ้ไป 0-2 เกมด้วยสกอร์ 11-21 13-21 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับเฟรม สุพิศรา เพรียวสามพราน คู่มืออันดับ 4 ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ 3 ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับเย่ฮงเหวย จับคู่กับนิคอ กอนชเลสชาน คู่มืออันดับ 15 ของโลกจากไชนีสไทเป รายการที่มาเลเซียก็เจอกันในรอบแรก ผลการแข่งขันเป็นคู่ของบาสเดชาพลกับเฟรมสุพิศรา เอาชนะไปได้ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-18 21-15 ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จ ประเภทชายเดี่ยว บิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มืออันดับ 2 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 2 ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับลู่กวงซู มืออันดับ 15 ของโลกจากประเทศจีน ผลการแข่งขัน บิว กุลวุฒิ เอาชนะไปได้ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-14 21-16 ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จ ไตเติ้ล รุธนภักดิ์ อูบทอง จับคู่กับเจน เจอนิชา สุดใจประภารัตน์ คู่มืออันดับ 13 ของโลก ลงทำการแข่งขันกับโกะซุนฮวด จับคู่กับเชวอน เจมิหลาย คู่มืออันดับ 10 ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ 8 ของรายการจากประเทศมาเลเซีย ผลการแข่งขันต้องเล่นกันถึง 3 เกม ก่อนที่คู่ของไตเติ้ล รุธนภักดิ์กับเจน เจอนิชา จะแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย 1-2 เกม ด้วยสกอร์ 21-17 15-21 และ 6-21 โอโม่ ภัคพล ธีระรัตน์สกุล จับคู่กับปอป้อ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย คู่มืออันดับ 42 ของโลก ลงทำการแข่งขันกับเจียงเจิ้งบัง จับคู่กับเว่ยย่าซิน คู่มืออันดับ 2 ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ 2 ของรายการจากประเทศจีน ผลการแข่งขัน คู่ของโอโม่ ภัคพล กับปอป้อ ทรัพย์สิรี แพ้ไป 0-2 เกม ด้วยสกอร์ 15-21 17-21 ประเภทหญิงเดี่ยว เม รัชนก อินทนนท์ มืออันดับ 8 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 7 ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับเมียอา บริดเฟล มืออันดับ 20 ของโลกจากประเทศเดนมาร์ก ผลการแข่งขัน เม รัชนกเอาชนะไปได้ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-16 21-11 ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ